ฮะ
จ่ายกี่ไฟกี่บาท
เนี่ยกุยเอ้ย
ไหน
นี่
นี่ไหนอีก
เนี่ย
เนี่ยบางช่วงนี่แหละ
เต็มไปนะ
ดูด้วย
ขึ้นไปนะ โผล่นะเห็นไหม
เมื่อวานโผล่ยัง
โอ้แล้ว
เอาเมื่อวานไม่ได้มาเฝ้าเหรอ
โผล่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่มันโตช้า
เมื่อวานไม่ได้เฝ้า
อุ้ยนี่ก็เริ่มแขะได้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
เต็มเหนียวซื้อไปซื้อห้องกับโตโตอ่ะ
ดอกใหญ่
โต มีไม่โตอยู่6-7 ดอกแต่มั้ง
นะจ๊ะ
คนละที่ดินแดงๆไอ้ที่ไม่โตอ่ะ
กำลังโผล่เลยเนี่ย
อีพวกใหญ่นี่เหมือนน่าจะขึ้นนะ
เนี่ยมีแค่เนี้ยเหรอ
โอ้ข้างล่างนู้นนะ
มันขึ้นรอบพวกนั่นแหละ
รอปวกนั่นแหละแต่มันยังไม่โผล่
เนี่ยเห็นนะเนี่ย
นะ ข้างล่างนี่มีไหม
เนี่ยกระดุมดำไปหมดเนี่ย
มี
อ๋อมีนี่วะเนี่ยดอกน้อย
เนี่ย
มดเริ่มมากินแล้ว
ยังไม่โผล่เลยเนี่ยมาเนี่ย
ใช้ไหนมันกินนอน
พ่อพาหนูยังไม่ได้น่าสบายสบาย
นี่รอยนั้นเก่าเนี่ยมันนะ
เออ
ที่ขึ้นเก่าอะนะ เฮ้ยตรงนี้ขึ้นแล้วไล่ลงสิ้นไม่ขึ้นเหรอวะ
ขึ้น
ดอกใหญ่นะ
โน่นไปดูฝั่งโน้นเลยฝั่งโน้นให้ดุมเลยนะ นี่ โลนึงได้ไหม
ได้ลงไปดูเปลงล่างที่หมดเฝ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ทุกที่แขกเจ็ดดอกเอง
โอ้โห
ไอ้ก็ไว้ไอ้เอียงเฝ้าเห็ดเหรอ
ไม่รู้ยังไม่เห็นหน้าเลย
ไม่รู้ให้มันเที่ยวไปก็เที่ยวมาเที่ยวไปก็เที่ยว
ไอ้ชิบไพ่วิ่งวิ่งไปก็วิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ยมาอย่างนี้เลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่เน่าไปแล้วเนี่ยพี่โต้ง
อุ้ยเน่าเยอะ
นี่รอยเหยียบสิท่า
ตัวมันกิน
รอยรองเท้า
ตัวมันกินเองและ
ตัวมันกินอะไรหัวละซุดเลยพี่สา
กินไปเยอะ
รองเท้ามันกิน แต่มันมีที่ตัวมันกินเยอะอยู่อันนึง
ตัวมันกินเยอะหลายดอกเลยแหละ
มดกัดนะไม่ใช่ยุงกัด
10 ดอก20 ดอกแล้วตัวมันกินเอง
อันนี้ส้มแล้วหรอไฟ
คืนนี้สวยไม่ไหวนะ ฮะ
แล้วในร้อยไร่นี่ไม่ขึ้นหรอ
บอน
ไม่รู้ยังไม่ได้เดินเลยเนี่ย
ก็พี่สาเฝ้าก็เดิน แต่จริง
แต่คือ
โหชอบเดินข้ามตะล่องมึงข้ามแต่ละลำเนี่ยนะ มันไปนั่งที่ป้านู้น
ลูกป้าไป เอาไหม
เนี่ยไอ้นี่มันกินไปนี่ดอกมันโคนเบลอเลยไหนวะ
นะ
ไหนวะ ไปไหนวะ
อะไรกินห้อยเหรอ
จิ้งรีด
อะไรกูขุดไปให้พ่อดู
อ้าว ว่าแล้วห้าไม่เจอ
กูหักไปให้พ่อดูแล้ว
เนี่ยบอยดูดิเนี่ย
ขุดไปแล้ว
เออพ่อบอกว่าดอกใหญ่
เนี่ยแตก
เต็มเลย เนี่ยเห็ดทางนั้นเลยนะ
ไอ้ที่บอยจับที่ไหน
เนี่ย
ในรูปนั้นก็มีแต่มันยังไม่โผล่
นะ
กี่วันวะเนี่ย
โอ้โหหัวมัน
คืนนี้ก็แค่
อ้าวแล้วไหน
โตแล้ว
ทำไมเขาบอกว่าที่เก่า
ฮะ
พ่อเขาบอกที่เก่า
ใช่มันกินเขาไม่รู้
เขาไม่รู้ไงลุง
ไม่ใช่บ้านพี่นั่นแหละ พี่ปุ๋ยบอกที่เก่าแหละ
มันมีอยู่นั้นปวกนะที่ขึ้นเก่าอ่ะ
เนี่ยไม่ขึ้น
เฮ้ยอาจจะแอบขึ้นแล้ว
ขึ้นไปแล้วงวดที่แล้ว
ใครมาแคะไปล่ะ
หนูนี่แหละ ถ้าเฝ้าเพลงนี้เพลงนั้นก็ขึ้น
น่ะ
<laughs> เฝ้าเพลงนี้เพลงนั้นก็ขึ้น
โอ้เพลงนี้ก็เฝ้าด้วยเลย ให้ดูเพลงเก่านั้น
เพลงนี้ที่ได้2 โลกว่า
อ๋อเพลงเก่าอ๋อห้างเพลงเก่า
เนี่ย
อันนี้คือเพลงเทศเหรอ นี่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้แล้วนะว่ามัน
เนี่ยเพลงเก่า
ไม่ใช่ไปเฮ็ดพูดกระชายไว้
จะขึ้น ปนาสิ ปนาชอบขุดกระชาย
น่ะ
ขุดกระชาย
ว้าปนา
เนี่ยเป่งก็สวยจัดเลย
อื้อหือ นี่ตอนแคะนี่ไม่ล่นห้วยลงไป
อย่าไปเชื่อพี่โต้ง ปนาเขาขุดกระชายไว้
เร็ว
เนี่ยรอยสุมไฟอยู่นะ ไม่เห็นเหรอไงเนี่ย
สวยไหม กลัวกระชายยุงกัด
เจอ
ไฟนะ เฝ้าพวกนู้น
เจอกี่
สุมไฟอะพี่บอย เฝ้าพวกนู้น ไปดูดิ แคะไว้พรุนเลย
ใช่ป่ะ
พวกเล็กอะ ที่ใต้พวกใหญ่อะ ไปดูดิ รอยแคะอะ
มึงเห็นอันนี้ปะเนี่ย
น่ะ เห็นแล้วอันเนี้ย ดอกใหญ่เนี่ย อันเนี้ยแคะได้ ถ้า โห
เนี่ยตรงเนี้ยใหญ่
อีกคืนหนึ่งจะโผล่แค่ไหนวะ
ไฟอันเนี้ยแคะพวก
เฮ้ย แคะพวกเล็ก ไวนะ ต้องเปิดไว้ให้มันอย่างนี้แหละ ให้มันรับ
เต็มเลย
เนี่ยทางนั้นเลยนะ
ยังไม่ใหญ่ ถ้าปล่อยให้ขึ้นเอง ถ้าเราไม่ลูบ
นี่หัวหักเลยเนี่ย เห็นปะ
นั่นแหละตัวมันกิน